โอ้โห เดี๋ยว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 เออเอาโอ้โห มันกระโดดมา เหมือนที่กูเห็นมาเลย มันมา มันมา มันมาอีกไม่กูหายใจพักเลย โอ้โห มันวิ่ง มันวิ่ง มันวิ่งครับพี่ มันวิ่ง
หะ หะ เฮี้ยม
เฮ้ยกินน้ำลายก่อนเลยครับเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้พบกับผมนะครับ Domies Senpai ครับ แหม นานๆจะเจอกันทีนึงนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานครับ หายจนหลายๆคนนึกว่า เฮ้ย ช่องนี้แม่งกลายเป็นช่องร้างไปแล้วหรือเปล่าวะ ไม่เห็นมีอะไรอัปเดต ไม่เห็นมีอัพคลิปไลฟ์สดหรือว่าอะไรต่างๆเลย บอกเลยว่าผมรอเกมนี้ครับ เป็นอะไรที่ hype มากครับ เกมในตำนานเล่นตั้งแต่สมัยเด็กๆ ช่องเราก็เคย cast กันมาก่อนด้วยนะครับ สมัยที่เป็นภาคอะไรนะPS1 แต่ว่าเขามา port ใหม่ลง PC เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับ กับเกม Resident Evil 3 Remake นะครับ เป็นเวอร์ชัน demo ซึ่งตัวเต็มๆเนี่ยคือจะออกวันที่ 4 เมษายนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือประมาณช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน Steam เนี่ยลงตอนเที่ยงคืนของวันที่ 20 พอดีเลย นี่เพิ่งผ่านมาแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ เราทำการโหลดแล้วเราจะ cast กันเลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่าพี่เนที่กำลังยืนสง่าผ่าเผยเนี่ยมันจะโหดขนาดไหน อยากจะรู้จริงๆครับ บอกเลยว่าสมัยเด็กๆ คือกลัวมันมากครับ มันโหดจริงๆ ซึ่งตัว demo นี่ผมคิดว่าน่าจะประมาณช่วงกลางเกมนะฮะ มาเลยครับ เนี่ยเนื้อตัวสะบัดสะบอมแล้วก็เจอกับ
Hey, Captain.
หน่วย UBCS พอดี เลย
This fine young lady could use our help.
ไม่น่าจะใช่ตอนต้นเกมครับ น่าจะประมาณเกือบๆกลางๆเกมแล้ว
Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service.
อันนี้น่าจะมีคาเอล
Her name is something Valentine.
It's Jill.
Nice to meet you,
ทรงดีจริงๆจิวเอ้ย
Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Victor.
แต่งตัวแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบนึงนะฮะเราอย่าไป ว่าแคปคอมเขาเลย
My team was sent here to rescue civilians.
เท่ไปอีกแบบนึงฮะ ถ้าเกิดไปเกาะอกเหมือนสมัยก่อนก็เซ็กซี่ มันคนละแนวกันนะฮะ
Right. How's that going for you?
ส่วนข้างๆนี่คาร์ลอสครับ
The city is completely cut off,
ทรงผมนี่เปลี่ยนไปจำแทบไม่ได้ฮะ
isolated. Most of the 100,000 civilians
ส่วนตัวเต็มนี่ผมซื้อมา เรียบร้อยฮะ
will end up dead.
รอเล่นได้เลย 4 เมษายนนี้
Correction, undead.
มาพร้อมกับโปรเจกต์ Resistance ด้วย
My platoon has suffered serious losses.
น่าเล่นเหมือนกัน
Just keeping them alive is more than I can manage.
Well, you can thank your corporate overlords for that.
Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors.
โอ้โห ยังมีผู้รอดชีวิตอยู่นะฮะ
But we need help.
อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์ของวันที่
My men cannot do this alone.
28 กันยามั้ง ตามเกมนะ เหตุการณ์ก่อนภาค 2 ประมาณวัน2วันเองนะครับ
I'm in. But I am on their side, not yours.
Oh, hey. It's cool. We all want the same thing.
Thank you, Jill.
All right, Super Cop. Here you go. We can use this to stay in contact.
I know what a radio is.
Okay, first things first.
โอเคแล้วตอนนี้เราจะ
We need to get you geared up. Head up to street level. You'll find supplies there.
ระบบการเล่นก็ น่าจะคล้ายๆภาค2นะครับ
All right.
แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ ดูหน้าต่าง Inventory ก่อน ก็จะมีมีดนะครับ ใช้ได้ไม่จำกัด ไม่ใช่ item แบบป้องกันตัวแล้วนะฮะ อันนี้เป็น item แบบใช้ฟันเรื่อยๆเลย ซอมบี้มากัดก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ แล้วก็ G19 ใช้กระสุน 9 มม มีทั้งหมด 12 นัด ตัว Q ดูแผนที่ ตอนนี้อยู่ที่ Redstone Street Station นะครับ นี่อันนี้น่าสนใจ กูว่าคุ้นๆไหมเนี่ย ไอเนี่ยด็อกเตอร์ไวลี่ อันนี้ด็อกเตอร์ไลท์จะชัดเลย แฟนล็อกแมนที่ถูกใจภาพนี้แน่นอน สูตรการ ผสมกระสุนนะครับ ผสมดินปืนเพื่อให้ได้กระสุนมา gunpowder 2 อันได้กระสุน handgun gunpowder บวกกับกระสุนเกรดสูง ได้กระสุน shotgun เกรดสูง 2 อันเป็น magnum มันก็เหมือนภาค2แหละครับ อันนี้กระสุน handgun เก็บมาก่อน 10 นัด ไม่รู้จะเจอพี่เนตอนไหนนะครับ อันนี้ไม่จำกัดเวลานะครับ เล่นได้เรื่อยๆเลย ไม่ต้องรีบเหมือนภาค2นะครับที่จำกัดแค่ 30 นาที กด shift วิ่ง อันนี้รู้กันอยู่ Redstone Street Downtown รู้สึกสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินน่าจะมาแทนรถรางของภาค 3 นะ ช่องนี้จะมาหาเรื่องเนื้อเรื่องครับ เล่นเอามันอย่างเดียว
Jill? It's me again. You topside yet?
Working on it. So what's the plan?
The old tanks got me clearing the tracks. You mind getting the subway infrastructure back online?
And how do I do that?
Let's start by restoring power. I'll navigate you to the substation once you hit the main road.
Copy that. Let's do this fast.
ต้องไปที่โรงไฟฟ้าครับ ซึ่งภาคต้นฉบับก็มีเหมือนกันครับ ไปที่โรงไฟฟ้าเพื่อให้รถไฟใต้ดินมันกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง อันนี้แผนที่เมืองแรคคูนไม่น่าจะเก็บได้ฮะอันนี้อะไรเนี่ย สมุนไพรในตำนาน green herb เก็บมาฮะ เก็บมา โอเค อันนี้ gunpowder เก็บมา เก็บง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มันจะดูรวดเร็วขึ้นนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยอ๋อ กด space นี่คือเป็นการผงะเขาเรียกผงะ แบบเจอแบบเหมือนเจอโควิด ใครไอปุ๊บผงะอย่างงี้ ว่าไปนั่น shortcut อันนี้ไว้เลข1แล้วก็มีดไว้เลข2หน้าต่างมันเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงลำบากนิดนึงอ่ะแล้วก็ยังไงอ๋อต้องตีกดเตรียมก่อน มันไม่ใช่กด space เหมือนภาค2เป็น red herb ผสมเลย ผสมได้ไหมผสมปิ้งปองเป็น red herb ผสม green herb เพิ่มเลือดจนเต็มแล้วนี่อะไรเนี่ยไอ้ตุ๊กตาเฮี้ยนี่ ทำลายแม่งต้องให้ทำลาย เอกสารของ UBCS หลักสูตรการผสมโอ้โหอันนี้รู้ก็อยู่แล้วแฟน Resident Evil ต้องรู้ครับ สูตรการผสมยา แล้วก็หีมหัศจรรย์ เปิดมาโล่งตอนนี้ไม่น่าจะมี shotgun นะครับ ผสมก่อนเลยก็แล้วกัน ผสมได้ 15 นัด ผสมกับกองนี้ได้ 25 รวมๆกันไปก่อน ถ้าเป็นสีฟ้าๆนี่แสดงว่าไม่มีของให้เก็บแล้ว ไปได้เลย ออกมาข้างนอกพบกับเมืองที่โกลาหลผู้คนหนีตายเหมือนกับสถานการณ์บ้านเราตอนนี้แล้วก็นี่ครับนี่คือผู้ติดเชื้อครับติดเชื้อ G ไวรัสนะครับไม่ได้ติดเชื้อโควิดเหมือนตอนนี้ อุ้ยโอ้ติดคีครับดอกแรกว่าวแต่ดอกที่2ติดคีถือว่ายังโชคดีอยู่แต่ลองการดอสดีไหมยังไม่ลองดีกว่าผมไปลองหลังไมค์แล้วกันตอนนี้เล่นไปก่อนนะฮะสำรวจดื่มด่ำกับเมือง Raccoon City อย่างสุดความสามารถนี่ตุ๊กตาต้อง headshot ยิงไปก่อนครับไม่รู้ทำอะไรแต่ตัวเต็มๆน่าจะมีให้ยิงเหมือนกันตอนนี้อยู่ที่ downtown อ๋อ downtown มันจะมี up downtown กับ uptown ตอนนี้อยู่ที่ downtown ส่วนล่างของเมืองนะฮะแสดงว่าเกมนี้นี่คือแผนที่ต้องใหญ่มากๆแน่ๆเลยเรามาตรงนี้ก่อนตรงนี้ ก็เลยนะปั๊มน้ำมันน่าจะมีให้ไปเหมือนกันตัวเต็มแต่ตอนนี้เราไปที่โรงไฟฟ้าก่อนอะไรอะ รู้นะเป็นซอมบี้แหมดูใน trailer มาแล้วเย้ยๆไอตัวนี้ไม่แดกกูหรอก ติดคีทำไมติดคีง่ายจังวะ ซอมบี้เหมือนภาค2เด้ ไม่ติดคีว่ะยังไม่ตาย ตายยังเอาไม่ยังไม่ตายเอาให้ชัวร์โคตรคลาสสิกเลยการใช้มีดเช็คศพเนี่ยไอ้นี่หัวแบะน่าจะตายนะครับไม่น่ารอดมาครับไอ้นี่โดนแดกไปสงสารครับสงสารเห็นใจเห็นใจ Quick Step A W กับ Space โอเค ชึบโอเค get ขอบคุณมากที่สอนให้ครับไอ้นี่ยังไงเนี่ยเช็คดิเช็คดิโอ้อุปกรณ์ประกอบฉากวะโถนึกว่ามีอะไรอันนี้ประตูล็อกครับไม่น่าจะเข้าได้เนื่องจากว่าไปเป็นเมืองมันก็จะมีพวกร้านค้าให้เข้าเยอะแยะมากมายอันนี้ต้องหาอะไรมาตัดโดนคล้องด้วยโซ่ส่วนนี้ครับพวกซอมบี้ไม่ต้องสนใจไปก่อนตรงนี้มีกล่องแทงปุ๊บมีอะไรดินปืนเก็บมาสะดวกขึ้นเยอะ
Carlos, I've reached the main avenue. Which way do I go?
See a big transmission tower?
นี่ครับ
That's the substation.
โรงไฟฟ้าข้างหน้าครับ
You'll have to circle around through an alley to your right to get there.
แต่จะ ไปยังไงเนี่ยสิ
You mean the alley that's on fire?
Maybe. Surely a tall drink of water like yourself can put out a few flames.
Fuck you.
ด่ากันต้องโต้งอย่างนี้เลยฮะ แรงผู้หญิงผลักไม่ได้สมไปละกูต
Gotta put
รงนี้มีไฟขวางทางอยู่แล้วก็มีท่อน้ำข้างๆต้องหาน่าจะหาสายยางดับเพลิงฮะน่ายังไปไม่ได้ไปก่อนมาตรงนี้ก่อน ใครบอกว่ากูพังไม่ได้กูพังได้แหม ไอตัวแรกนี่มันยังไง โอ้โหมา3ตัวขนาดนี้ ข้างๆมีถังแดงๆ ซึ่งแน่นอนมันต้องเป็นถังน้ำมันอย่างแน่นอนแต่ว่าเราจะ ยังไงเอ้ยยังได้อยู่ เอ้ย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 จะลอง dodge หน่อย dodge ไม่ได้ว่ะโดนกัดเต็มๆค่อยไปหาดูว่าต้องทำยังไงกูไปก่อนละโดนกัดไปนิดนึงโอเคยังเหลืองๆอยู่เก็บถังน้ำมันไว้ครับไม่อยากจะใช้เก็บไว้ใช้ตอนอื่นดีกว่าตรงนี้ซอมบี้โคตรเยอะเลยไปไม่ได้แน่กูไปทางนี้ก่อนเป็นระเบียงนะฮะมีบ้านใครเข้าได้บ้าง ฝั่งนั้นก็มีให้เข้าเราไปฝั่งนู้นดูฮะบอกแล้วอันนี้เป็นแค่ demo ฮะเราต้องดื่มด่ำกับบรรยากาศให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่เมื่อกี้กูโดนแดกไปแล้วรอบนึงไม่ใช่ว่าโง่ให้เขาแดกนะแต่ว่าอยากลองดูว่ามันจะ dodge ได้หรือเปล่ายังหาวิธี dodge ไม่ได้ฮะยังไม่เท่พอ อะไรเนี่ย red herb ผสมเลยฮะ ปิงป่องเอ้ย ฮั่นแน่ ยังไงครับตัวนี้เนี่ย ยังไงตายไหมเช็คนานไงไม่ตายด้วยนึกแล้วไม่มีผิดโอ้โหแล้วสองตัวเลย มีชะงักมีชะงัก หลับไหมหลับ ไอ้ตัวนี้ยิงดีอย่าไปยิงโดนถังน้ำมันไอ้แล้วโอ้นี่ตุ๊กตานี่ฮะ ยิงก่อน จึ๊บ ไม่รู้ว่าจะเก็บครบหรือเปล่านะตุ๊กตาเนี่ยต่อไปเป็นการเช็คเอ้ยไม่ใช่เช็คยังไม่ใช่ดอทมาอย่างนี้ชึบชึบชึบ น่าตายแล้วโอเคตัวนี้เช็คเช็คเช็ค มีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นไม่ตาย เป็นไงหลับถึงก็หงายแทงซ้ำตายไหม ตายว่ะถ้าตายก็ไปเอ้ย กระสุนดินปืนจะตื่นมาไหมเนี่ยหวังว่าคงไม่ตื่นอ๋อตรงนี้มา ปลดล็อกบันไดโอเคตามสูตรของเกม Resident Evil ฮะมันต้องมีแบบปลดล็อกพื้นที่อะไรอย่างนี้ต่อไปก็ต้องไปที่ประตูสีเขียวๆตรงนั้นไม่รู้บ้านใครครับขอเข้าไปเยี่ยมหน่อยแล้วกัน โอ้โห บรรยากาศวังเวงเหลือเกินมีตู้เซฟอย่างนี้ด้วยฮะ งาน ไม่รู้เลขครับปล่อยผ่านไปผ่านอันนี้เปิดมาเป็นลายดินปืนเก็บมาโอ้โหดินปืนเยอะมาก ผสม ผสม ไม่ต้องกลัวอดตายครับมีกระสุนให้ใช้ตลอดเวลามีของให้เก็บอีกไหมยังมีอยู่ได้อยู่ในนี้ฮะในตู้เซฟมันจะ เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วนี่ก็เที่ยงคืนด้วยอุ้ย โอ้โห โอ้มางี้หลอนเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยว ดีนะเป็นคนระแวดระวังเอาวืดวืดไม่ติดคลีเลยวะเนี่ย แทงซ้ำ เอ้ยทำไมยิ่งแทงมายิ่งถอยวะ แทงซ้ำอีกทีหนึ่งตายวะโอเคไม่น่าจะมีแล้วห้องนี้ไปเลย มันจะมีตุ้งแช่เลยหรือเปล่า ตัวนี้กระสุนเก็บมา15นัดโอ้ยกระสุนเยอะเหมือนกันเนี่ยใช้ดีๆก็ มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เสียวๆไงไม่รู้ มันเหมือนเป็นบันไดลงไปข้างล่างได้อะแต่ว่าไม่รู้อะไรยังไงฮะอันนี้ก็เป็นแค่ demo เท่านั้นตัวจริงอาจจะลงไปได้ก็ได้มาตรงนี้แล้วมาตรงระเบียงแล้วก็ลงมาถนนอีกเส้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเจอตัวไหนนอนกูเช็คหมดอะน่านไงไม่ตายด้วยเอ้ยมีตัวหนึ่งปะเนี่ยน่านไงมีโอ้โห จึ๊บนี่ไงนี่วิ่งอย่างนี้ก็ได้วะนี่อะไรเนี่ย โอ้นี่ไงร้านนี่ร้านยาฮะร้านยาของอาเบล่าเขาเป็นตัวยาตัวหนึ่งของอาเบล่าอันนี้ยาจริงๆนะไม่ใช่อาวุธชีวภาพเจอ ยิงให้ตายหลับ โฆษณาอยู่แล้วจะเอ้ยเดี๋ยวกูสับสน ยังจำของภาค2มาอยู่เรื่องการใช้มีดเนี่ย ตายยังวะโอเคตายแล้วนี่อะไรเนี่ย กระสุนปืน high grade ผสมปุ๊บได้ shotgun แน่นอนแต่ไม่รู้มี shotgun ให้ใช้ป่ะนี่อะไรเนี่ยในนี้ red herb เก็บคมโอเคร้านยาจริงด้วย pharmacy เนี่ยไอ้พวกถังน้ำมันที่ผมเก็บไว้ก่อนนะ ไม่อยากจะใช้ตอนนี้ แล้วก็เคลียร์ซอมบี้ให้ได้มากที่สุด ก่อนเฮปะอะหลับ แทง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 ตายตายตายดีครับนี่เขาเรียกว่ายิงด้วยปืนและแทงซ้ำด้วยมีดของดีนี่ไงกล่อง ชึบ ได้อะไรกระสุนดินปืนเอาเต็มลองผสมกันดูดิ ได้กระสุน shotgun 6 นัดมีอีกไหมเนี่ยยังมีตัวหนึ่งเว้ยเฮ้ดี จึ๊บ จึ๊บ ลองดูดิลอง จะ ไป ยังดอทไม่ได้วะมันต้องทำยังไงวะเริ่มเหลืองอะโดนแดดทีนึงนี่ไปหวานแน่นอน แต่พยายามลองดูว่ามันดอทยังไง ชึบชึบชึบแต่อย่างเงี้ยได้อันเนี้ยเป็นไม่ยากครับ กินยาก่อนแล้วกันมา ตอนนี้ยังคงไม่มีblue herb ให้เก็บนะฮะใช้ไว้ก่อนเอ้ยเข้าได้ด้วยอันนี้ Subway Office ถ้าเจอตัวแปลกแปลกประหลาดที่จะฮามาก ชึบชึบ ชึบไม่รู้อะเจอศพกูแทงก่อนอะเช็คก่อนเลย ยุ้ยมาแล้วดีนะเป็นแค่ซอมบี้ แบบเนี้ยสบายมาเลย กลัวที่ไหนล่ะ มาอีกมาอีก หลับ แล้วก็มีด ซ้ำ ตายยังไม่ตายโอเคตายแล้ว อาการเงี้ยตายแน่นอน มาตรงนี้ ทำไมมืดเหลือเกิน ตรงนี้อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงสายยาง เก็บมา เนี่ยแหละได้สายยางมาแล้ว ปัญหาคือขากลับนี่แหละโอ้ตรงนี้ shotgun ด้วยมึงเอ้ย แล้วของกูอะไรเนี่ยอีลุงตุงนังไปหมดเนี่ยนี่ตัวอันแน่ กูว่าไอ้ shotgun เนี่ยมันต้องมีแน่ๆ use key item อ๋อมันต้องหาอะไรมาตัดก่อนซึ่งตอนนี้ ยัง ตัดไม่ได้ จึ๊บ gunpowder ผสม ก็ได้วะ แล้วก็ผสม59ครบหนึ่งกองโอ้ระเบิดมือก็มีฮะ hand grenade เก็บมาก่อนขาด shotgun อย่างเดียวกูไม่ไว้ใจห้องนี้เลยว่ะกูบอกเลย
This must be the subway company's offices.
ห้องนี้มันมีแน่นอนครับแต่ว่ายังใช้การอะไรไม่ได้ กลับก่อนแล้วกันกูกลัวอย่างเดียวกูกลัวขากลับนี่แหละตอนนี้ไม่ต้องมีแน่ๆเลยไม่รู้ว่ากูเตรียมปืนก่อนละพี่เนอาจจะมาก็ได้ มาไหมยังไม่มาโอ้ยกูเห็นกระจกนี่กูรู้สึกใจไม่ดีเลยอะพี่เนไม่มาโอเคน้องจิวหวาดผวาอยู่ไอ้นี่ตัวหนึ่งเว้ยซอมบี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรอะสองตัวขนาดนี้ระเบิดนี่เก็บไว้ก่อนเลย ยังไม่อยากใช้ อึบ อึบกระสุนเยอะยิงมั่วๆก็ได้ ยิงตัวหนึ่งโดยตัวหนึ่ง เจอเดี่ยง เรียบร้อยหลับแล้วก็ประหยัดกระสุนด้วยการใช้มีด จ้วงจ้วงจ้วง จ้วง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 เอ้ยเอ้ยโอ้ย มึงยัง ปีนขึ้นมากัดคอกูได้กันเนี่ยขนาดมึงนอนแล้วเนี่ยมึงจะเก่งเกินไปแล้วมากูไม่เข็ดเว้ยกูจ้วงต่อ3ดอกอะไอ้เหี้ยนี่ไม่ตายแน่นอน เล่นขาแม่งก่อนเลยนอนอยู่กับพื้นมึงยังปีนขึ้นมากัดคอกูได้อีก นี่อะไร ดินปืนเต็มวางไว้นี่แหละร้านโดนัทเข้าไปชื่อร้านว่าอะไรเนี่ยอ๋อมูโดนัทถ้ากัดไปก็อาจจะเป็นมูนก็ได้เป็นพระจันทร์เสี้ยวอะไรอย่างงี้ดินปืนเต็ม ของเต็มถือว่าเป็นปัญหาระดับชาติเลยของเกมนี้ กระสุนเต็มอีก อันนี้เปิดมามันก็จะเจ้ย พี่เนมาแล้วโอ้โหแล้วมัน แปลงซอมบี้ได้อีก กูเปลี่ยนเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้เตรียมตรงเตรียมใจอะไรเลยมึงเปิดมาปุ๊บกูเจอมึงเลยกูถือมีดอยู่เนี่ยโอ้โหเดี๋ยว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 เอาโอ้โหมันกระโดดมาเหมือนที่กูเห็นมาเลยกูไปทางนี้ก่อนก็ได้วะ กูนี่ต้องใช้วิธีการดอยให้เป็นประโยชน์แล้วกูต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ยถังน้ำมันคงช่วยอะไรไม่ได้มั้งเนี่ยหลบก่อนหลบก่อน มาแล้วพี่เนมาแล้วเฮ้ยเอาชิบไอ้ซอมบี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยไป มัวแต่พะวงหลังไม่ดูข้างหน้าไอ้เจ้าข้างหน้าอีกตัวหนึ่งกัดกูอีก ไปโง่เลยเอ้ยโอ้ยตามมาติดๆเลยเดี๋ยว คอชาติแล้วไปตรงนี้ก็ได้วะซอมบี้ทำไมมันเยอะจังวะกูว่ากูเคลียร์ไปเยอะนะมาอย่างนี้ก็ได้วะอ้อมๆหน่อยแต่ไปไหนยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพี่เนก็มาแล้วสลัดออกยังวะกูมันน่ากลัวกับ Mister X อีกนะเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ มันมาอีกไม่กูหายใจพักเลยโอ้โหมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งครับพี่มันวิ่ง เอาตีกูสู้อ่ะกูสู้อ่ะกูสู้กูสู้ได้แค่สกัดว่ะแล้วกูมาเข้าทางตันทำไมวะเนี่ยเราไปที่อ๋อเราได้นี่มานี่ว่ะเราได้อะไรวะสายยางมาแล้วไปดับไฟแล้วเราก็ต้องมาทางนี้ครับ ลาก่อนกูไม่เล่นด้วยนะครับวันนี้จะไม่เล่นไม่ได้โอ้โหมันโดนนี่ด้วยนี่หว่าโดน Nemesis มันฉีดปรสิตเข้าไปเข้ามานี้ปุ๊บโอเคมาแล้วก็ใส่สายยาง มานี่ฉากที่ตำนานครับ ทำได้ทุกอย่างครับ เป็นนักดับเพลิงก็ได้ แล้วก็ไปที่ เอ้ยเจอ ตกใจนิดหน่อยสตอ กูจะมาฆ่ามึง ขอบคุณที่เล่นเอ้า จบแล้วเหรอ อะไรวะกำลังมันเลยไปที่หน้า product เกมไหมเพื่อซื้อเกมนี้ จะไปทำไมล่ะกูซื้อมาแล้วเอาละครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะฮะอาจจะ cast ไม่สนุกนะครับก็ขออภัยด้วยตอนนี้เรายังไม่สามารถใช้วิธีการดอนและกลับมา encounter ได้นะครับยังทำไม่ได้แต่เราไปหาวิธีดูนะครับ first play เลยเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่ครับคลิปหน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ